ครับผมทีมชาติไทยนะครับก็ลงฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากที่เดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อช่วงวานนี้นะครับเพื่อเตรียมเปิดสนามครับนัดที่สองนะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครับพบกับทีมชาติโอมาน ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยในวันนี้ครับวินฟรีดเชฟเฟอร์ได้นำนักเตะลงทำการฝึกซ้อมเป็นวันแรกที่สนามราชมังคลากีฬาสถานหลังจากที่เดินทางถึงประเทศไทยเมื่อวานนี้โดยในวันนี้ครับมีทางนายกสมาคมฟุตบอลวรวีมะกุดีมาให้กำลังใจนักเตะในการฝึกซ้อมครั้งนี้ซึ่งทางวรวีมะกุดีเปิดเผยถึงเป้าหมายในการคว้าสามแต้มในนัดต่อไปรวมถึงเงินโบนัสที่จะมอบให้กับบรรดานักเตะทีมชาติไทยจำนวน ห้าแสน บาทในนัดที่พบกับทีมชาติออสเตรเลีย
พวกนี้ก็เป็นเรื่องที่ ที่นัดที่น้องๆเขาไปเล่นที่ออสเตรเลียเนี่ยก็ ก็เป็นที่น่าประทับใจของแฟนฟุตบอลแล้วก็ พวกเราที่อยู่ทางบ้านเนี่ย ก็ เราก็เลยมีเงินโบนัสให้เป็นบำรุงขวัญกำลังใจเขาในฐานะที่ว่าเขาร่วมแรงร่วมใจกัน อย่างดีก็ให้ไปแบ่งกันอีกห้าแสนนะครับในของในส่วนของสมาคมเนี่ยที่จะให้ เขาได้ ถึงแม้ว่าจะแพ้เนี่ยเราก็ถือว่าเขาได้เล่นกันอย่างเต็มที่แล้วก็ประทับใจ คนที่ ดูอยู่
ส่วนการฝึกซ้อมในวันนี้ครับทางวินฟรีดเชฟเฟอร์ได้ให้บรรดานักเตะตัวหลักๆที่ลงสนามพบกับทีมชาติออสเตรเลียนั้นได้วอร์มเบาๆเท่านั้นและย้ำนักเตะในเรื่องของการผ่านบอลให้เสียน้อยที่สุดโดยมีทางด้านของสุริสุกะเป็นผู้เล่นที่เข้ามาเพิ่มในการลงซ้อมครั้งนี้ขณะที่ณัฐพรพันลิตประการหลังตัวหลักที่พลาดโอกาสลงสนามในแมตช์ที่พบกับออสเตรเลียนั้นจะร่วมฝึกซ้อมกับทีมในวันพรุ่งนี้แทนก่อนที่จะลงทำการฝึกซ้อมอย่างจริงจังในวันพรุ่งนี้ต่อไป โดยทางกุนซือทีมชาติไทยครับได้กล่าวถึงเกมที่จะพบกับโอมานว่าในเรื่องของแผนการเล่นนั้นคงจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเนื่องจากสไตล์การเล่นของทีมออสเตรเลียกับโอมานนั้นค่อนข้างที่จะแตกต่างกันและต้องยอมรับว่าทีมโอมานนั้นเป็นทีมที่สามารถโชว์ผลงานได้ดีในนัดที่พวกเขาเสมอกับซาอุดิอาระเบียมาได้ศูนย์ประตูต่อศูนย์และยอมรับว่าเป็นงานที่หนักกว่าเดิมแน่นอนกับสไตล์การเล่นของโอมานที่มีความรวดเร็ว ส่วนในเรื่องของระบบการเล่นที่จะใช้กับทีมชาติโอมานนั้นทางวินฟรีดเชฟเฟอร์ยังไม่เปิดเผยในตอนนี้โดยเฉพาะในส่วนของเกมในริมเส้นนั้นทางเจ้าตัวยอมรับว่ามีผู้เล่นที่ลงสนามพบกับออสเตรเลียนั้นสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีทุกคนซึ่งก็ยังไม่การันตีตำแหน่งตัวจริงของสุริสุขะที่เรียกเข้ามาติดทีมในครั้งนี้ซึ่งคงจะต้องดูกันต่อไป นอกจากนี้ทางกุนซือทีมชาติไทยครับยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่าในแมตช์ที่จะพบกับโอมานในวันที่หกกันยายนนี้อยากให้ในส่วนของสื่อมวลชนนั้นประโคมข่าวให้มากที่สุดเพื่อต้องการให้แฟนบอลทีมชาติไทยนั้นเข้ามาให้กำลังใจทีมกันมากๆเพราะในส่วนของแรงเชียร์นั้นเป็นสิ่งสำคัญเนื่องจากทีมต้องการสามคะแนนเป็นอย่างยิ่งส่วนในวันพรุ่งนี้ขุนพลทีมชาติไทยจะลงฝึกซ้อมกันอีกครั้งในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานก่อนที่จะลงสนามพบกับทีมชาติโอมานในวันที่ หก กันยายนนี้